ช้าก่อนค่ะเด็กๆ อย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้ให้แม่ตั๊กด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยค่ะ
โอ๊ย คันหัวจังเลยอ่ะเพื่อนๆไม่รู้ว่าหัวของมะนาวเป็นอะไรอ่ะมันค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 ะเยอะมากเลยนะตั้งแต่กลับจากทะเลเนี่ย หรือว่าแพ้น้ำทะเลก็ไม่รู้ไม่อย่างนั้นก็คงจะแพ้แชมพู อุ้ยมันคันคันคะเยอะไปทั้งหัวเลยรู้ไหมอ่ะว่าเมื่อคืนเนี้ยมะนาวอ่ะไม่ได้นอนเลยทั้งคืนเพื่อนๆพอจะเดาได้ไหมว่าอาการคันคันมากๆเลยเนี่ยมันเกิดจากอะไร ถ้าใครรู้แล้วก็ช่วยคอมเมนต์บอกมะนาวทีนะจะได้รักษาถูกอุ้ยคัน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  เป็นอะไรจ้ามะนาวฉันเห็นเธออะดูสิเกาเกาเกามาตั้งนานแล้วก็บ่นบ่นบ่นมีอะไรไปเที่ยวทะเลแล้วไม่ชวนเนี่ย อุ้ยช่วยดูให้ฉันหน่อยสิมิวมิว เนี่ยคันมากเลยนะคันไปทั้งหัวเลยนุ้ยหน่อย ว้ายตายแล้วมะนาวดูหัวเธอสิมีเหาเต็มไปหมดเลยมันเยอะมากเยอะแบบโอ้โหฉันไม่เคยเห็นใครเหาเยอะเท่าเธอมาก่อนเลยเฮ้ย เห็นแล้วขนลุก เธอถ้าปล่อยไว้บนหัวแล้วจะเอาไปติดเพื่อนคนอื่นแน่ๆเลยรีบไปปรึกษาคุณครูกันเถอะ จริงเหรอเฮ้ยอายเพื่อนๆจังเลยอะไม่อยากโดนเพื่อนล้อเหมือนยายซูซี่ มิวมิวสัญญากับฉันนะว่าเราอ่ะจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับไม่บอกใคร ก็ได้ก็ได้ก็ได้ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่บอกใครว่าแต่เธอเถอะรีบไปปรึกษากับคุณครูนะว่าจะเอายังไงดีปล่อยไว้แบบนี้แล้วก็หัวเธออักเสบตายแน่ๆเลยเกาเป็นแผลขนาดนั้นน่ะ ได้จ้ะได้จ้ะฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละครูพิกุลอยู่ห้องพักครูรีบไปก่อนแล้วนะ ครูขาครูขาหนูแย่แล้วค่ะครูขาช่วยหนูด้วยค่ะครู มีอะไรจ๊ะไหนเล่าให้ครูฟังมาสิโดนเพื่อนรังแกมาเหรอ ไม่ใช่ค่ะครู คือ หนูอายอะค่ะหนูเป็นเหา แล้วเพื่อนบอกว่าเหาเยอะมากเลยอะแต่หนูอายเพื่อนหนูอยากรีบกำจัดมันออกไปให้เร็วที่สุดนะคะครูหนูจะไปซื้อยาฆ่าเหามาดีไหมคะ อุ๊ ตายแล้วไม่ได้นะจ๊ะ ยาฆ่าเหาเนี่ยมีสารเคมีที่เป็นอันตรายมากๆเลยจ้ะเกิดเข้าตาไปหรือว่าโดนผิวหนังที่มีบาดแผลแล้วก็มันจะเข้าไปสะสมในร่างกายอันตรายมากๆเลยนะ แล้วหนูจะต้องทำยังไงล่ะคะคุณครู มีวิธีการกำจัดเหาด้วยวิธีธรรมชาติมากมายเลยจ้ะ อย่างเช่นเอาน้ำส้มสายชูเนี่ยชโลมศีรษะแล้วก็เอาผ้าโพกหัวสักครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นก็สระผมแล้วก็สางออกนะจ๊ะเหามันก็จะออกมาทำซ้ำทุก2 สัปดาห์ เพราะน้ำส้มสายชูจะทำให้ไข่เหามันหลุดร่วงออกมาจ้ะ แต่ต้องใช้น้ำส้มสายชูแท้เท่านั้นนะจ๊ะของปลอมไม่ได้ผล แล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือเอาผลมะกรูดที่แก่จัดไปเผาไฟ แล้วก็คลึงให้มันมีน้ำมากๆผ่าครึ่ง บีบชโลมให้ทั่วศีรษะ ทำซ้ำเหมือนกันแล้วก็สระผมออกนะจ๊ะ และอีกวิธีหนึ่งถ้าบ้านเธอมีใบน้อยหน่าแล้วก็เอาใบน้อยหน่ามาโขลกให้ละเอียดนะคะแล้วก็ไปผสมน้ำนิดนึงแล้วก็เอามาสระผมทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงเหมือนกันจ้ะลองไปทำดูนะให้คุณแม่ทำให้ โอ้ยโอเคเลยค่ะคุณครูง่ายมากๆเลยค่ะใบน้อยหน่าเต็มบ้านหนูไปหมดเลยหนูจะรีบกลับบ้านเดี๋ยวนี้แล้วค่ะคุณครูรีบไปทำแล้วล่ะค่ะ นิ่งๆสิจ๊ะลูกดิ้นแบบเนี้ยแม่จะสระผมให้ได้ยังไงล่ะ อุ้ยแม่คะมันเหม็นนี่คะโอ้ยเหม็นมากเลยอ่ะโอ้ย อุ้ยมันเหม็นเหม็นไปถึงสมองเลยอ่ะใบน้อยหน่าของแม่อ่ะ เอ้า ถ้ามันไม่เหม็นแล้วเหามันจะตายได้ยังไงล่ะจ๊ะมันก็ต้องเหม็นเหม็นฉุนๆแบบนี้แหละดีนะเนี่ยที่เราปลูกต้นน้อยหน่าไว้มากมาย อดทนไว้อดทนไว้เนี่ย ตายแล้วเหาเยอะจังเลยลูกเอ้ยทำไมไม่บอกแม่นะ อุ้ยก็หนูจะไปมองเห็นเหาบนหัวตัวเองได้ยังไงล่ะคะแม่ก็อุ้ยมาแต่เมื่อไหร่จะเสร็จเหม็นมากเลย ก็เหามันเยอะแม่ก็เลยต้องใช้ใบน้อยหน่าแบบเข้มข้นเอาละจ้ะหลังจากที่สระด้วยใบน้อยหน่าเสร็จแล้วนี่นะก็ไปโพกผมเอาไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วแม่จะล้างผมให้ อุ้ยตายแล้วถ้าวิธีนี้ไม่ได้ผลแล้วก็แม่เนี่ยจะไปเอาน้ำส้มสายชูมาทำให้นะจ๊ะต้องทำบ่อยๆทุก2 สัปดาห์มันถึงจะตายหมดอุ้ยตายแล้วลูกฉันตัดผมดีไหมจ๊ะลูก ไม่เอาค่ะไม่เอาหนูไม่ตัดผมหนูสัญญาค่ะแม่ว่าหนูจะรักษาความสะอาดผมให้ดีแล้วก็จะหมักผมด้วยใบน้อยหน่าทุกวันทุกวันด้วยค่ะ ไม่ต้องทุกวันหรอกจ้าอาทิตย์ละครั้งหรือว่า2 อาทิตย์ละครั้งก็พอไปไป ไปเอาผ้าไปโพกหัวไว้แล้วก็นั่งรอนะเดี๋ยวแม่ไปดูละครก่อนนะแม่กำลังติดละครเรื่องกุหลาบราคีอยู่ เนี่ย แล้วแม่จะมานะเจ๊แม่จะตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้ ค่ะแม่ โอ้ยเมื่อไหร่เนี่ยจะถึง30 นาทีสักทีโอ้ย จะเป็นเหาหรือเป็นฉันกันแน่ที่จะตายก่อนกันน่ะฉุนมากเลยใบน้อยหน่าฉันไม่ชอบเลย ผลน้อยหน่านะมันอร่อยดีนะแต่กลิ่นใบของมันนี่โอ้ยมีน่าล่ะเหามันถึงตายเพื่อนๆล่ะจ๊ะเพื่อนๆเคยกำจัดเหาด้วยวิธีไหนบ้างอย่าใช้สารเคมีนะจ๊ะโดยเฉพาะยาดีทีอ่ะมันตกค้างกับร่างกายอันตรายมากๆเลย ถึงวิธีธรรมชาติมันจะเหม็นจนแทบจะเป็นลมแบบเนี้ยแต่มันก็ปลอดภัยนะ เพื่อนๆคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าใครเป็นเหาบ้างแล้วก็กำจัดยังไงได้ผลไหมมะนาวจะได้เอามาทำบ้าง ส่วนวันนี้มะนาวขอตัวก่อนนะต้องไปรีบล้างผมแล้วล่ะโอ้ยมันฉุนมากเลยบ๊ายบายจ้า